ทุกครั้งนะคะที่เกิดวิกฤตแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะคุณผู้ชมที่เราจะเห็นบรรดามิจฉาชีพนะคะหรือว่าคนที่ไม่หวังดีออกมาฉกฉวยโอกาสแล้วก็หาประโยชน์จากความทุกข์ยากของผู้อื่นนะคะซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีครั้งนี้ก็หนีไม่พ้นค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ภายในย่านการค้าในจังหวัดฮาไทเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะโดยเจ้าของร้านค้าในพื้นที่ทำร้ายชายคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บค่ะหลังจากชายคนดังกล่าวพยายามเข้าไปขโมยของในร้านแต่เจอเข้ากับเจ้าของร้านที่เฝ้าร้านอยู่ก็เลยไล่ทำร้ายออกมาแบบเมื่อสักครู่นะคะ แต่ร้านไหนค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่มีคนเฝ้า สภาพจะเป็นแบบนี้นะคะคือเขาบอกว่าถ้าจะล็อกประตูแน่นหนายังไงก็มีคนทุบกระจกหรือว่างัดแงะเข้าไปขโมยของอยู่ดีค่ะซึ่งถ้าเป็นอาหารหรือว่าสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพชาวตุรกีบางคนบอกว่าก็ยังพอยอมรับได้เพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ย่ำแย่จริงๆนะคะแต่พอเป็นของมีค่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่โดนขนไปจนเกลี้ยงร้านแบบนี้คนในเมืองนี้บอกเขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเลวร้ายอย่างมากค่ะ
Evlerimizi bekliyoruz, araçlarımızı bekliyoruz. Yağmacılar evlerimizi yağmalıyorlar. Söylenecek hiçbir şey yok maalesef. Yani yıkıldık, sarsıldık. Kabus gibi şu yaşadıklarımız.
แม้ว่ารัฐบาลจะออกมาประกาศจัดการกับกลุ่มนักฉวยโอกาสผ่านคำสั่งภายใต้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะแต่เหตุปล้นสะดมเช่นนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีค่ะซึ่งนี่ถือเป็นเหตุซ้ำเติมผู้ประสบภัยจำนวนมากที่แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวจากภัยพิบัติครั้งเลวร้ายในรอบ100 ปีครั้งนี้ค่ะ มิจฉาชีพไม่ได้ฉวยโอกาสเพียงแค่กับผู้ประสบภัยเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังหาประโยชน์ในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนั่นก็คือการฉวยโอกาสจากความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเพื่อนมนุษย์ค่ะนับตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวเราเริ่มเห็นการเปิดขอรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายช่องทางนะคะซึ่งรวมถึงช่องทางเหล่านี้คุณผู้ชมที่มักจะพบการหลอกขอรับเงินบริจาคไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมลนะคะหรือว่าเปิดเว็บไซต์รับบริจาคแต่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้คือการหลอกลวงผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะโดยมิจฉาชีพเขาจะไปโพสต์ภาพนะคะหรือว่าคลิปวิดีโอพร้อมกับคำบรรยายค่ะที่จะจูงใจให้ผู้ที่เห็นข้อความเนี่ยกดลิงก์นะคะหรือว่าบริจาคเงินตามช่องทางที่เขาระบุเอาไว้เช่นผ่านระบบการจ่ายเงินออนไลน์คริปโตหรือว่าจ่ายในลักษณะการกดให้ของขวัญดิจิทัลค่ะที่จะเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างที่เขามีการใช้กันในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ การหลอกขอรับบริจาคไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะแต่ในทุกๆ ครั้งที่เกิดภัยพิบัติอาชญากรรมรูปแบบนี้ก็จะโผล่มาให้เห็นโดยตลอดค่ะจนหน่วยงานรัฐในหลายประเทศต้องออกคำเตือนอยู่เสมอนะคะยกตัวอย่างเช่นสำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่า FBI เคยออกคำเตือนหลายครั้งค่ะทั้งในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังพายุเฮอริเคนเอียนพัดถล่มเมื่อปลายปีที่แล้วและวิกฤตอื่นๆอีกหลายครั้งนะคะโดยคนที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่แค่คนใจบุญที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นนะคะแต่ผู้ประสบภัยเองก็ตกเป็นเป้าของการหลอกลวงเช่นกันค่ะโดยเฉพาะในปัจจุบันที่อะไรๆก็ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วดังนั้นโอกาสในการถูกหลอกแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจึงมีมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ การป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกหลอกนะคะต้องอาศัยการระมัดระวังค่ะโดยคุณนะคะอาจจะถ้าอยากจะบริจาคก็ควรที่จะไปบริจาคกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่เชื่อถือได้ค่ะแต่ต้องระวังกรณีมิจฉาชีพเขาปลอมชื่อองค์กรนะคะหรือว่าใช้ชื่อที่คล้ายๆกันเพื่อหลอกให้เราเข้าใจผิดค่ะดังนั้นเราก็ควรเข้าไปบริจาคผ่านเว็บไซต์ทางการของหน่วยงานนั้นๆจะดีกว่านะคะนอกจากนี้ถ้าจะบริจาคก็ควรที่จะถ้าเราอยากจะบริจาคกับกลุ่มที่เราอาจจะไม่คุ้นชื่อค่ะก็ควรจะไปหาข้อมูลของผู้รับบริจาคคนนั้นๆนะคะแล้วก็รายละเอียดของการใช้เงินบริจาคด้วยรวมไปถึงไม่คลิกลิงก์ที่ไม่ทราบที่มาแน่ชัดค่ะ ปัจจุบันนะคะช่องทางการขอรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในครั้งนี้มีมากมายค่ะโดยเฉพาะผ่านหน่วยงานใหญ่ๆเช่นสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR UNICEF และ Save the Children ซึ่งเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือเด็กโดยเว็บไซต์รับบริจาคเหล่านี้นะคะเขาจะมีการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหาในพื้นที่ค่ะและข้อมูลที่ชี้แจงว่าเงินที่ขอรับบริจาคจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างค่ะ การรู้เท่าทันกลโกงของบรรดามิจฉาชีพที่จ้องจะฉกฉวยโอกาสจากสถานการณ์วิกฤตจะช่วยทำให้เรามั่นใจได้นะคะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราส่งไปช่วยเหลือจะถึงมือผู้ประสบภัยจริงๆค่ะคุณเจชตาคุณพรวดี